อย่าลืม subscribe นะครับ Dailynews Live ขีด ที เอช ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกันเยอะๆนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะยังอยู่กับรายการที่นี่ที่กรุงเทพและเป้ปวีณรัตน์เหมือนเดิมค่ะและสัปดาห์นี้เราก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจนำมาฝากคุณผู้ชมเหมือนเช่นเคยนะคะอย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะคะว่าในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยเต็มไปด้วยอาคารบ้านเรือนต่างๆที่ก่อสร้างบนผิวดินเนี่ยมากถึงสองล้านหลังกันเลยทีเดียวค่ะและทุกวันนี้นะคะการก่อสร้างระบบสาธารณูปโภคเนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะบนดินเท่านั้นค่ะแต่ยังมีการลงไปสร้างระบบเหล่านี้เนี่ยในใต้พื้นดินกันด้วยค่ะซึ่งการก่อสร้างใต้พื้นดินนะคะจำเป็นอย่างยิ่งค่ะที่จะต้องมีการขุดลงไปเพื่อก่อสร้างในระดับความลึกที่ต่างกันตัวอย่างเช่นนะคะการขุดระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานอาทิเช่นท่อประปาท่อระบายน้ำและท่อลอดสายไฟฟ้าใต้ดินเหล่านี้นะคะจะมีการขุดที่ความลึกประมาณหกสิบเซนติเมตรถึงหนึ่งเมตรค่ะนอกจากนี้ค่ะยังมีอุโมงค์ลอดทางแยกค่ะที่จำเป็นจะต้องขุดลึกลงไปประมาณ ห้าถึงเจ็ด เมตรเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาการจราจรรวมทั้งการขุดอุโมงค์ยักษ์เพื่อเป็นอุโมงค์ระบายน้ำค่ะที่ปัจจุบันมีการขุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เมตรค่ะและยังมีระบบรถไฟฟ้าใต้ดินค่ะซึ่งทุกวันนี้นะคะมีการขุดลึกลงไปใต้ดินอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรซึ่งถือว่าเป็นระดับที่ลึกพอสมควรค่ะแต่ตอนนี้นะคะเรามีระบบสาธารณูปโภคอีกชนิดหนึ่งค่ะที่มีการขุดลงไปใต้ดินที่ลึกกว่าเหล่านั้นที่เราพูดมานั่นก็คือการขุดอุโมงค์ก่อสร้างสายไฟฟ้านั่นเองนะคะซึ่งความลึกของการก่อสร้างอุโมงค์ไฟฟ้านะคะมีการขุดลึกลงไปจากระดับพื้นดินประมาณ สี่สิบ เมตรกันเลยทีเดียวค่ะวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปดูนะคะว่าการก่อสร้างอุโมงค์ใต้ดินที่ลึกขนาดนั้นเนี่ยมีความยากลำบากในการดำเนินการอย่างไรเพราะว่าความลึกที่ สี่สิบ เมตรเนี่ยเทียบเท่ากับตึกขนาด สิบ ชั้นกันเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะว่าเขาจะมีวิธีการทำงานยังไงเพื่อไม่ให้กระทบกับโครงสร้างด้านบน ตามกันไปเลยค่ะ สำหรับการก่อสร้างอุโมงค์ไฟฟ้าขนาดใหญ่ของการไฟฟ้านครหลวงนั้น จะเริ่มต้นที่บริเวณถนนชิดลม โดยมีต้นทางที่ด้านหลังสำนักงานใหญ่ จากนั้นจะมีการขุดเจาะแนวอุโมงค์ไปตามถนนชิดลมและถนนหลังสวน มุ่งหน้าสู่สถานีปลายทางที่บริเวณสวนลุมพินี โดยแนวเส้นทางจะเป็นการขุดเจาะใต้ดินไปตามแนวถนนสาธารณะทั้งหมด โดยไม่ได้ผ่านอาคารของเอกชน ซึ่งจะขุดลึกลงไปกว่า สี่สิบ เมตร ขนาดความกว้างของอุโมงค์จะอยู่ที่เส้นผ่านศูนย์กลาง สามจุดหก เมตร และมีความยาวที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เมตร งบประมาณทั้งสิ้น แปดร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท โดยจะก่อสร้างให้แล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับวิธีการขุดเจาะนั้น จะใช้ตัวขุดเจาะโดยการใช้เครื่อง seal body และ cutter head ทำการขุดเจาะอุโมงค์พร้อมตัดดินออกจากบริเวณดังกล่าว จากนั้นจะทำการวางผนังอุโมงค์ ระบบป้องกันความปลอดภัย ในกรณีเกิดอุทกภัยด้วยระบบระบายน้ำ รวมถึงติดตั้งระบบแจ้งเตือนอัคคีภัย และระบบระบายอากาศเพื่อป้องกันเหตุเพลิงไหม้ รวมทั้งจะมีระบบตัวเซ็นเซอร์ ตรวจจับรอยร้าว เพื่อป้องกันและดูแลไม่ให้การก่อสร้างกระทบต่อโครงสร้างของอาคารโดยรอบเมื่อก่อสร้างเสร็จแล้ว จะลดความเสี่ยงทางกายภาพที่อาจจะเกิดขึ้นกับสายไฟฟ้าแรงสูงบนดิน เช่น อุบัติเหตุพายุ และเป็นการรองรับการเชื่อมต่อสายไฟฟ้าแรงสูง กับโครงการเปลี่ยนสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดินในพื้นที่ใกล้เคียง เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับการก่อสร้างอุโมงค์ที่มีความลึกมากที่สุดในกรุงเทพขณะนี้ เรียกได้ว่ามีความสลับซับซ้อนค่ะ ในการก่อสร้างอุโมงค์ที่ลึก สิบ ชั้นอย่างนี้นะคะจำเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ต้องใช้เครื่องมือที่ทันสมัย แล้วก็มีการวางแผนความปลอดภัยที่ดี แต่เป้เชื่อว่านะคะคุณผู้ชมคงจะไม่ได้เห็นอุโมงค์ที่ลึก ขนาด สี่สิบ เมตรนี่เป็นแห่งสุดท้ายแน่นอนค่ะ เชื่อว่ายังมีระบบสาธารณูปโภคต่างๆ ที่รอจะเอาลงดินแล้วก็เอาลงลึกไปยิ่งกว่านี้อีกนะคะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่รายการที่นี่ที่กรุงเทพนำมาฝากสำหรับวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะฝากติดตามด้วยค่ะ ผ่านทางช่อง Dailynews Live_TH ทุกวันอังคารเวลา สิบเอ็ด โมงเป็นต้นไปสำหรับวันนี้เป้และรายการที่นี่ที่กรุงเทพต้องขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ